อนุทินนี่โคตรน่ากลัวเลยเลือกตั้งสมัยหน้านะผมบอกให้จะไปดูถูกเขาว่าต่ำลุงต่ำร้อยนี่ไม่ได้นะครับผม กระแสชาตินิยมกระแสชายแดนนี่มาแรงจัดๆกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยแล้วก็ FC เพื่อไทยทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันเรื่องของพรรคแดงหน่อยละกันพรรคเพื่อไทยนะช่วงนี้เนี่ยสื่อเนี่ยตีโต้พรรคแดงมากเลยนะครับผมบอกว่าพรรคแดงจะต่ำร้อยอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็งงนะบอกว่ากระแสพรรคเพื่อไทยเราเนี่ยตกต่ำแต่ทำไมมาเล่นข่าวเราทุกวันเลยคุณอุ๊งอิ๊งและคุณพินทองทาก็ไปเยี่ยมพ่อเขาที่เรือนจำนะครับผมก็ออกข่าวทุกวันบอกพรรคเราจะตกต่ำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยสื่อเนชั่นก็ลงนะครับผมว่าวิกฤตนะผมค่ายแดงแพ้พ่ายแพ้เนี่ย2สนามเลือกตั้งนะครับผมนายทุนนี่หายหมดนะครับผมกระแสเนี่ยตกหด <laughs> โอ้ยกระสุนหายหมดนะครับผมอ่านผิดนะทั้งกระแสทั้งกระสุนแหละหายหมด ส่วนตัวผมเนี่ยผมตอนนี้มันยังวิเคราะห์เร็วเกินไปนะผมที่จะบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยวิกฤตหนักแล้วนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งคุณทักษิณเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งพรรคและเป็นคนจิตวิญญาณของพรรคเนี่ยยังไม่ได้แบบออกมาจากเรือนจำนะครับผมซึ่งมันประเมินอะไรไม่ได้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมว่าคุณทักษิณเนี่ยมีอิทธิพลมากนะครับผมต่อคนที่รักนโยบายที่ผ่านๆมาที่ประสบความสำเร็จของพรรคเพื่อไทยนะครับผม มันยังประเมินไม่ได้หรอกตอนนี้ว่าพรรคเพื่อไทยจะได้เท่าไหร่ ถ้าคุณทักษิณได้รับการอภัยโทษออกมาหรือว่า ครบปีหนึ่งแล้วอ่ะ นู่นน่ะถึงจะประเมินได้นะ แต่ผมอยากให้ท่านออกมาก่อนเลือกตั้งนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยผมก็คิดหนักนะ ดูอย่างรัฐบาลคุณอนุทินตอนนี้ก็แบบดึงเชิงจัด แบบฎีกาของคุณทักษิณเนี่ยยังไง พ่อแม่พี่น้องก็ดูเอาแล้วกันดึงแบบไม่อยากให้คุณทักษิณออกมาก่อนเลือกตั้งอ่ะพูดตรงๆถ้าออกมาแล้วมันจะยุ่งนะครับผม แต่สื่อเนี่ยก็แปลกนะประโคมข่าวแบบพรรคตกเพื่อไทยเนี่ยตกต่ำแต่พวกคุณไม่ดูคะแนนผลการเลือกตั้งเลยลืมไปหรือเปล่าว่าลงแค่2พรรคนะครับผมลองเอาคะแนนปี66มาเทียบจะได้รู้นะ ผมยังคิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคะแนนยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับผมถึงจะลดไปบ้างคนอยู่กทมไม่ได้กลับบ้างหรือว่าแบบว่า ก็ดูเอาแล้วกันนะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยอันที่ผมคลิปเก่าๆที่ผมนำเสนอนะไปดูกันได้นะครับผมแบบว่าเปรียบเทียบคะแนนการเลือกตั้งซ่อมทั้ง2เขตนะครับผมทั้งกาญจนบุรีแล้วก็ศรีสะเกษนะครับผมว่ามันห่างกันแค่ไหนนะครับผมว่ามันคะแนนตกต่ำจริงไหม คะแนนนี่ไม่ได้ตกต่ำเลยนะครับผมบอกให้ตรงๆไม่ได้ตกต่ำเลยนะ ไม่น่าเกลียดอ่ะอาจจะใช้คำว่าตกต่ำนะครับผมคิดว่าต้องใช้กับคนที่ทยอยออกจากพรรคเพื่อไทยนะอันนี้ตกต่ำจริงนะครับผมคนก็ออกเยอะคนรุ่นใหม่ก็เข้ามาเยอะไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับผมแต่ว่าคนเก่าๆอ่ะก็ออกเยอะครับผม <laughs> เรื่องประเด็นนี้มันแล้วแต่คนจะมองนะ ส่วนตัวผมก็บอกเลยว่าแบบพรรคเพื่อไทยก็ไม่น่าแบบ ผมเห็นใจสสอ่ะสสในพื้นที่อ่ะครับ บางครั้งพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมไม่ได้มองว่าทำถูกทุกเรื่องนะครับผม คนที่แบบเป็นสสเขตเนี่ยรู้สึกว่าจะถูกลดบทบาทลงไปมากนะ สงสารอ่ะ คุณทำงานในพื้นที่ควรเวลาเลือกตั้งเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ควรจะตั้งให้เขาเป็นอย่างน้อยๆก็ระดับ รองนายกหรือไม่ก็ รัฐมนตรีสักกระทรวงเพราะกลุ่มการเมืองพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่แล้วครับผมก็แบ่งๆกันไปหน่อยแล้วกันนะเห็นความสำคัญกันหน่อย คนเก่าๆก็เคยมีคุณประการต่อพรรคนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ออกไปแล้วไปด่าเขาเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นะ ต่างคนก็ต่างมุมมองครับผมเขาอยู่แล้วรู้สึกว่าอึดอัดไม่เห็นคุณค่าของเขาเขาก็ไปอ่ะเพราะว่าเขาเป็นนักการเมืองครับเข้าใจนักการเมืองก็ต้องหาพรรคหาสังกัดอยู่ เพื่อที่จะแบบมีโอกาสเข้าไปเป็นผู้แทนของประชาชนนะ อีกประเด็นหนึ่งผมอยากจะสอบถามพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องคิดว่าคุณทักษิณเนี่ยจะได้ออกมาก่อนวันเลือกตั้งหรือเปล่าผมคิดว่ายากหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าถ้าคุณทักษิณออกมาเนี่ยผมเชื่อนะส่วนตัวผมเชื่อว่ากระแสพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับผม เพราะคุณทักษิณเป็นคนที่อธิบายนโยบายต่างๆแล้วก็มีอิทธิพลต่อกลุ่มบ้านใหญ่นะครับผมมากเลยนะครับผม หวังว่าจะได้ออกมาก่อนนะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็จะเหนื่อยหน่อยอ่ะ ผมพูดตรงๆว่าจะเหนื่อยหน่อยนะ ไม่ได้อวยไม่ได้เชียร์จนหลับหูหลับตานะครับผมมองไม่เห็นปัญหาของพรรคนะ กองเชียร์แบบผมเนี่ยก็หนักอกหนักใจนะครับผมดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่เป็นอันน้ำหนึ่งอันเดียวกันเลยนะพรรคตอนนี้นะ ชักชวนกันนู่นไปพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ก็พรรคของผู้กองนะครับผมพรรคกล้าทำนะ เพราะว่าใจถึงผู้กองนี่ใจถึงมากนะครับผม พึ่งได้เอาง่ายๆ <laughs> อย่างตอนที่ดีๆกับคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณก็ใช้ทำหลายเรื่องอะในตอนที่คุณประยุทธ์เป็นแล้วกัน ตอนที่จะโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจ <laughs> ผมว่าผู้กองใจถึงนะครับ <sighs> เหนื่อยใจนะ อยากให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยช่วยกันนะครับผมอย่าเห็นแก่ตัวกันมากนะคนในพรรคก็ฟังคนสสในพื้นที่กันหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ใช่เอาความคิดส่วนตัวเพราะพวกท่านเนี่ยเป็นนักรบในห้องแอร์นะไม่ได้ไปนั่งไปเดินให้ชาวบ้านด่าเหมือนสสเขตนะครับผมช่วยเห็นอกเห็นใจสสเขตกันหน่อยแล้วกัน มีอะไรก็คุยกันนะครับผมจะได้สามัคคีจะได้รักกัน กระแสยิ่งไม่ดียิ่งมากัดกันเนี่ยล่าสุดคุณสมพงษ์เนี่ยผมเห็นไปให้สัมภาษณ์สื่อหลายช่องนี่แบบ เริ่มจะออกมาแฉมาฉากันเองซะแล้ว <laughs> ออกไปไม่ทันไรเห็นไหมพ่อแม่พี่น้องไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเลยผมงงมากกับพวกท่านมากเนี่ยกองเชียร์แบบพวกผมนี่ก็ท้อใจนะครับผมไม่ใช่ไม่ท้อเห็นข่าวที่พวกท่านออกมากัดกันเองเนี่ยผมก็ รับไม่ได้อะพูดตรงนะ ส่วนคนอุ๊งอิ๊งนี่ก็ผมกลัวว่าจะโดนสอยนะครับผม รู้สึกว่าจะอยู่ในตอนนี้เรื่องเนี่ยอยู่ในปปช.อยู่นะรู้สึกว่า หรือว่ากลัวหรือเปล่าที่ไม่ลงไปช่วยหาเสียงเนี่ยกลัวแบบจะโดนสอยหรือเปล่านะ <laughs> เห็นข่าวคุณดนัยเขาพูดแบบนั้นนะครับผมว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยขยับมากนะครับผมปปช.เนี่ยจะดำเนินเรื่องนับหนึ่งทันทีนะ <laughs> หรือว่ากลัวนี่แหละผมคิดว่ากลัวนะผมกลัวว่าจะโดนสอยแล้วจะตัดสิทธิ์ในการแบบเป็นนักการเมืองนะ ก็เลยเดินแรงไม่ได้มีคดีติดตัวพูดง่ายๆถ้าไม่อย่างนั้นก็ น่าจะพักนะคุณอุ๊งอิ๊งน่าจะพักได้แล้วถ้าแบบ เป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย รอถึงวันเลือกตั้งรอใกล้ถึงวันเลือกตั้งแล้วมาแบบ ค่อยมาคิดมาอะไรกันเนี่ยมันไม่ได้ครับมันไม่ทันกระแสเราต้องเนี่ยเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เลยทั้งหัวหน้าพรรค ทั้งแคนดิเดตนายกต้องเปิดตัวให้เรียบร้อยนะผมสร้างกระแสตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันดีนะผมหล่อเลี้ยงไป เนี่ยช่วงนี้ก็เงียบกริบ <laughs> ไม่รู้จะ ดูอะไรนะข่าวนะทุกวันนี้ก็สแกมเมอร์กัมพูชาอยู่นั่นแหละ วนเวียนไม่ได้อะไรหรอกคุณอนุทินเนี่ยน่ากลัวมากนะผมในการเลือกตั้งคราวหน้านะผมจะบอกให้ <laughs> คุมทุกกระทรวงกระบวงกรม สุดยอดทุนนี่ไหลไป มหาศาลนะผมบอกเลยกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่เคยแข็งแกร่งขนาดนี้มาก่อนเลยผมพูดตรงๆนะพ่อพี่น้องลองคิดตามผมก็แล้วกันนะคุณอนุทินนี่โคตรน่ากลัวเลยเลือกตั้งสมัยหน้านะผมบอกให้จะไปดูถูกเขาว่าต่ำลุงต่ำร้อยนี่ไม่ได้นะครับผม กระแสชาตินิยมกระแสชายแดนนี่มาแรงจัดๆใครที่ด่าที่ว่ากัมพูชาเนี่ยลองดูไปดูคอมเมนต์ได้นะผมตามหน้าสื่อต่างๆเนี่ยแล้วเอาลองวิเคราะห์ไม่ใช่ไปดูช่องเดียวนะต้องไปดูหลายๆช่องมาวิเคราะห์กัน ถ้าใครทำเรื่องกัมพูชาได้เนี่ยผมน่ากลัวกระแสชาตินิยมนะพ่อพี่น้องนั่นแหละ ก็คลิปนี้ก็อยากให้พรรคเพื่อไทยรักและสามัคคีให้กำลังใจกันนะครับผมอย่ากัดอย่าตีกันเองคนไหนที่ออกไปแล้วก็อย่าว่าอย่าอะไรพรรคเลยยังไงก็เคยอยู่ด้วยกันนะครับผมออกไปก็เงียบๆเถอะ สวัสดีครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้ามีประเด็นไหนก็แบบมาพูดคุยกันได้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องผมก็ทำช่องมาเนี่ยก็หาเพื่อนคุยการเมืองอะเอาง่ายๆ <laughs> เพราะผมชอบการเมืองแฟนผมนี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องการเมืองเขาก็ไม่คุยกับผมอะส่วนมากผมก็ ชอบดูชอบอะไรครับผมผมอาจจะไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะแต่ผมชอบอยากให้พ่อแม่พี่น้องนี่มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วกัน คุยกันแบบบ้านๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ